Yeah สวัสดี
เยี่ยม
สวัสดีกันเลย
ครับทุกคน
ทุกคน
โยเยอะไม่
Yeah B R O to the T H E R
เอ้ย
Yes,
บา
right
be uh,
เทอร์
here
เย่ตาตาปา
yeah, come on man.
โทษทีมึงจะมา react เพลงแรปหรือเปล่าเนี่ยมึงดูมึงแต่งตัวไม่น่าแรปเลยแต่ละคน
ไม่ไม่ แต่เพลงเขาเราว่าเพลงที่เราจะมา react วันนี้มีสิทธิ์ไง
เอ้ยมีมีอยู่แล้วท่อนแรปมีอยู่แล้ว
มีสิทธิ์ นะครับผมก็สวัสดีทุกคนอย่างที่บอกไปพวกเรา Brothers นะครับ วันนี้จะมา reaction กัน
ครับผมวันนี้
กับ ยังยังอีก
ครับผม
ครับผม
วันนี้เราจะมา react นะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่รู้มันออกมากี่วันแล้วนะ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ยังวันนี้วันนี้เป็นวันที่
ซึ่งวันนี้ คือจริงๆไม่แปลกที่
วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด
ไม่แปลกที่เขาจะมีตัวไฮไลท์สีน้ำเงินแฮชแท็กว่า one on trending for music on YouTube ครับผมต้องเป็นใครไม่ได้เลยนอกจาก
อื ม แบ็ค
Blackpink Ladies and gentlemen, we are together the Blackpink
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
Are you ready? อ่าได้ได้ได้
เอ๊ะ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 
ไม่ใช่
โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมา
ครับผม
reaction นะครับ Blackpink นั่นเองกับเพลงใหม่ของเขานะครับที่ชื่อว่า Shut Down
Shut down
Shut down กูจะ shut down ไม่ให้
ซึ่งตอนนี้หนึ่งวัน ห้าสิบห้าล้านแล้วห้าสิบห้าล้านแล้ว
วันเดียวนะผ่านมา ผ่านมาไม่แน่ใจว่าแบบถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือยังเออ
ยังไม่เออ
ว้าวโคตรโหด
โอเค วันนี้อยากดูแล้วแหละว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe พวกเราด้วยนะครับ
โอเค let's go ไปกันครับ Blackpink
เฮ้ย เขาไม่มี dislike เลยสักไลค์
เขาไม่โชว์เดี๋ยวนี้ดีไลน์ไม่โชว์
เฮ้ยเหมือนเฮ้ยเหมือนบาเทอร์เลยนะ
เอาเดี๋ยว dislike ไม่โชว์เหรอ
เดี๋ยวนี้ดีไลน์ไม่โชว์
มันบาเทอร์เลยเหรอ
มันต้องดูต้องดูต้องดู
บาเทอร์ดันกันเอง
ถ้าถ้าถ้ามี
หลังบ้าน
dislike บาเทอร์มีหนึ่งกูของกูเองกูกดกูกูชอบคน
ไม่ไม่ของกูหรือเปล่า
dislike กูชอบคน dislike
หรือเปล่านะครับไป
มา
let's go ครับ Blackpink Shut Down ครับผม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
โอ
เนี่ย
้ beat โคตรเท่อะ
แป๊บนึงจังหวะอะไรวะ
โอ้โห
รถถังที่บ้านกูแบบนี้ปะเนี่ย
ที่มาของคำว่าเละเทะรถถัง
โอ้โหชัดดาว
ไอ้สัตว์
โอ้ยเซ็ตยังเดือดแต่ละอัน
เอ๊ะนี่กี้น้องหมาลิซ่าใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ที่เขาเลี้ยง
ทูซีโร่ไฟ อุ้ยชัทดาว โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยชอบอ่ะชอบสัดส่วนอ่ะ
โอ้โรเช่
โอ้ โอ้แลมโบ โห
ชอบเพลงชอบบีทเพลงนี้จัง
เออ shut down อ๋อ black โอ้
ตึมตึมตึม
โอ้โห shut it down อ๋อ
อื้อหือ
เกินไปเปล่าเธอ โอ้โห เนี่ยชอบเซตเนี่ยเท่อะ
เฉด
คาตานะ
คาตานะแบล็คพิงค์ Blackpink in your area
โอ้โหเท่ว่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห ใส่วิกผมสั้น
โอ้โห
โอ้โห
แชนเดเลียอีกแล้ว
ลัมเบอร์กินี
โอ้โหดูเซตดิ อุ้ยปากม่วงแล้วเท่
โอ้โหปากเจาะด้วย
โอ้โห
เป็นเป็นเพลง
สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ใช่ป่ะ พยายาม
Keep watching me shut it down
โอ้โหเฮียอูรุตพ้ระเจ้า
โอ
เอาอูรุตมาเลยเหรอ
ดูโอ้โหดูเซตแต่ละเซตโคตรเดือด
ขึ้น
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
รุนแรงเหลือเก
โอ้โห
ิ น
เฮียไม่รู้ถอดหมวกเลยเฮีย
เราชอบเพลงนี้
ชอบเพลงนี้มากอ่ะ
เราชอบเพลงนี้เพราะบีทของมันที่ที่ล้อกับตัวไวโอลินที่เล่นอ่ะ
เออ ใช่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 
มันจะแบบ
มันเป็นผมรู้สึกมันเป็นมันเป็นกลิ่นมันเป็นกลิ่นมันเป็นอีกสีหนึ่งและเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เป็นเป็นอีกสีนึงอ่ะ
เออ
ที่เราไม่เคยผมอ่ะไม่รู้นะผมไม่ได้ติดตามแบล็คพิงค์ทุกเพลงแต่ผมอ่ะรู้สึกว่าฟังเขาหลายๆเพลงแต่อันนี้มันเป็นโทนใหม่อ่ะ
อ่า ใช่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 
มันเป็นโทนที่ผมไม่เคยเจออ่ะเพลงมันเป็นส่วนยังไงวะ
ส่วนเพลงนี้ใช่ไหม
ผมรู้สึกมันแปลกเนาะมันไม่ใช่ส่วนที่เราเคยเจอ
เรา
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ฟัง
มันเราปกติเพลงทั่วไป
ครับ
เพลงที่เราได้ยินส่วนใหญ่มันเป็นทำ signature แบบสี่สี่หนึ่งสองสามสี่สองสอง
ฉันจะเดินเอ็นอะไรประมาณนี้
อ่ะ ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะอยากเป็นคนสำคัญ
โอ้โห หารกล้าเฮีย มึงนี่นะ
ก็ยกตัวอย่าง
อ่ายก
อันนี้คือ
ให้เห็น
ตัวอย่าง
อันนี้อะไร
ไง
อ่าให้
นี่คือสี่สี่
อันนี้คือสี่สี่นะ
เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งยังเป็นเตอ
ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะ
โอ้แม่
นะฮะมาลงสี่สี่แต่เพลงนี้มันเป็นยังไง
อยากเป็นคนสำคัญ มันเป็นหกแปดมันก็จะเป็นเป็นตืดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองสองสามสี่ห้าหก
ไหนร้องหกแปดหกทุยหกแปดเป็นเพลงตัวเองดิ
เออ ยังเป็นตัวสำรองแต่
สำรองแม้จะอยากเป็นคน
เธอสำคัญ
อย่าเลยลำลำบากลำบาก
เจ็บมันเลยว่า
แต่คนนั้นเอ้ย
มันเลยว่า
จะกลายเป็นเพลงพี่ลึกกึกเกอไปแล้วนะ
แต่ว่าถือว่าเป็น beat ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโดดออกมา
ดู
เป็น
มากอะเออ
เซ็กซี่แบบ ยิ่งอยู่กับเสียงแบบไวโอลินอะ
โหกูคิดว่ากูว่าเพลงนี้สามารถเป็นเพลงแบบสมมติว่าแบล็คพิงค์แบบ world tour นะเพลงนี้เหมือนเป็นเพลงเปิดอะเหมือนเป็นเพลงแบบตอนเปิดตัวได้เลยเพราะว่าการโชว์แบบโชว์ออร่าสุดๆอะเพลง
เออ
เชี่ยร้อนเลยอ่ะจริงแบบ
นี้ เดือดเดือดมาก
ดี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 
คือคือผมมันไม่ได้ฟังมาแล้วผมมาฟังผมมาชอบรู้สึกแบบคือส่วนตัวผมฟังฮิปฮอปฟังพวก trap แล้วรู้สึกว่า
อืม
โอ้ยเฮีย beat อย่างเงี้ยที่แบบตามหามันเออมันเป็นแบบมันอืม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 แบบได้อะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมชอบตรงที่ว่าถ้าสมมติพูดถึงเจนนี่อ่ะเรารู้ว่าเจนนี่เป็นคนที่เสียงแรปหรือเสียงพูดเขามีเสน่ห์มากเป็นเสียงที่ผมว่าผู้หญิงหลายๆคนอยากแรปให้ได้เสียงอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเป็นเสียงที่มีเสน่ห์จริงๆ
ที่โหยหา อืม อืม อ่าอ่าเสียงเท่
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นคือจีซูผมไม่เห็นจีซูร้องอย่างนี้นะ
ร้องเร็วอ่ะ
เออเป็นแบบเป็นเหมือนกึ่งแรป
อาจจะอาจจะเอออาจจะอาจจะแบบไม่ได้แรปจ๋าขนาดนั้นอาจจะไม่ไม่ได้แรปจ๋าขนาดขนาดลิซ่าขนาดเจนนี่แต่ว่าก็มีความร้องเร็วขึ้นไม่ได้แบบร้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นเหมือนเป็น feel แบบดีว่าเนาะแต่
กึ่งแรปไหม กึ่งกึ่ง ครับ ถูก ครับ
อ่า
ว่านี้จะเป็นแบบเป็นอีก
ใช่
ลองสับขึ้น
feel นึงเออเป็นสับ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 แล้วก็
เป็นสับเออแบบพึบพึบพึบ แล้วส่วนอย่าง
โรเซ่ก็เหมือนกันโรเซ่ก็ก็ร้องเป็นเป็นเป็นสัดส่วนนั้นเหมือนกันเลยรู้สึกว่าแบบเอยเออมันมันมันแปลกใหม่ดีไม่เคยไม่เคยเห็นเพลงอื่นอาจจะร้องผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ ครับผม ครับ
นะครับ
ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
ส่วน
เออชอบชอบชอบ
ใช่แล้วส่วนอย่าง ส่วนลิซ่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแบบ
เดือดอ่ะ
เดือดมากๆเดือดแบบเดือดจัด
เดือดทุกคนอยู่แล้วอ่ะเรา เลยแบบไม่ไม่ไม่ได้หยิบตรงนั้นมาพูดแล้วทุกคนแบบ
ๆครับ
เออ
เดือดกันอยู่แล้วทั้งฝีมือทั้งอะไรก็ตามอ่ะ
จริง
คือถ้าตัดเรื่อง เอ็ม วี ผมว่า เอ็ม วี เราไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าสุดๆแบบสุดทุกอย่างที่จะใส่มาได้แล้วล่ะ
สุดๆอีกแล้วอ่ะ
และ เอ็ม วี นี้เหมือนจะไม่มี ซี จี เลยนะเท่าที่ดู
อ่าฮะ
แทบจะไม่มีนะ
ถ้าไม่เหมือนจะไม่มีด้วยซ้ำไอ้ตรงรถอะไอ้ตรงรถก็เป็น
ไม่ อันนั้นคือ
รถก็ขับ
จอ
จอป่ะแสงจอป่ะ
แล้วเป็นจอวิ่งผ่านอ่าส่วนลูกโลกก็ขึ้นปกติอยู่แล้ว
เออ ถ้าเรา อ่าหลายอย่างถ้าจะไม่มีซีจีเออ
ไม่มีครับฝนก็ทำเอง ผมว่าไม่มีผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เพราะว่าเพราะว่า
ผมพอดไว้นะ
จากที่จากที่เราเลี้ยงมาหลายๆอย่างหลายๆอันคนก็จะบอกว่า Blackpink ไม่ใช้ ซี จี นะ
ใช่
แต่อันเนี้ยไม่ใช้
ส่วนมากส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
ใช้น้อย
อันนี้เราอัน
Y
ที่สุด
นี้อันนี้เราว่าไม่ใช้เว้ยเราว่าเราเราว่าน่าจะจอใช้จอ
วาย จีคือแบบสร้างใหม่ทำใหม่
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นจอ
นะชัวร์ ชัวร์
ใช่นี่จอหมดเลยครับ
จอหมดเลยจอหมดเลย
จอกับเซตนะ
ดีว่ะ
คือว าย จี อ่ะคริสโตเฟอร์โนแลนวงการเลยปะเนี่ย อารมณ์นั้นเลยป่ะและคือ
ทุ่มเท
costume นี่โหดมากอ๋อผมชอบเซตนี้ผมชอบตรงที่ว่าผมอ่ะใส่ใจรายละเอียดมากนะ Blackpink คืออะไรรู้ป่ะไม้ขีดเขาอ่ะ
อ่าเป็นสีดำ
เป็นสีดำเว้ยแต่ไฟเป็น
ไฟชมพู
ใช่ใช่
สีชมพู
เออไฟชมพู
ผมมาเห็นแล้วแต่ผมว่าจะพูดแต่ผมว่าเอ้ยเดี๋ยวพูดดีกว่าคือเจ๋งมากรายละเอียดคือโหดมากเพลงนี้
ใช่แล้ว
เซ็ต
มีอีกรายละเอียดหนึ่งค่ะ
แล้ว
ครับ
ท่อนลิซ่าแรปอ่ะเขาจะยืนอยู่บนหลังแบบเป็นรถบรรทุกที่เป็นด้วยกองขยะเลยปะแต่กองขยะเป็นเงินนะ
อ่า
เอ้ยตอนนี้เป็นกองเงินแล้ว
เออเป็นกองเงินแต่ เอ็ม วี เพลงแรกอะเป็นกองขยะที่เป็นแบบกองขยะรถรถ
เป็นกองขยะ อ่
อ๋
ทรัคกองขยะ
า
อ
อ๋อ
นี่
you deserve it
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้มีความแบบไม่เราฟังเกาหลีไม่ออกเหมือนกันแต่เราได้ยินคำว่า Blackpink บ่อยมากจากเพลงนี้
ใช่ใช่ครับใช่
เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาจะพยายามจะ represent หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ได้ใช่ใช่ แป๊บหนึ่ง stay in your own line cause I'm worth to swerve catch me when your heart my wait catch me when you hear my Lamborghini เย เค
บรูบรูบรูนะ
จับทันไหม
โอ้
เออ ดูดิ
โอ้โห
โหตายครับพูดเลยว่าตายครับ
ดี
คือคุณภาพแบบล้นแก้วอ่ะไม่ใช่ขับแก้วนะ
ฟัง ฟัง ฟังแล้วรู้สึกแบบ classy classy อ่ะแบบ
อันนี้
เออ
จังหวะเอยอะไรเอย
ผมอันนี้เข้าใจถูกไหมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สองต่อจากต่อจาก
ในอัลบั้ม Born Pink ใช่ค่ะ
ในอัลบั้ม Born
บอนพิง
ต่อ
Pink
ต่อจาก Black Venom เอ้ย
ต่อ จาก
อ่า
พิง
Pink Venom
Pink Venom โอ้
เชี่ยแค่สอง
Black Venom เฮียแล้ว
โหมาดำปีเลย
แค่สองแค่สองเพลงนี้กู คันเดือดอะไรกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ก็ก็ comeback ของจริงแล้วไงก็
เออ
เหี้ยทวงคืนว่า
comeback แล้วอะ
legendary มากอ่ะ
รอดูแบบเพลงต่อๆไปเลยว่าแบบ
ทวงคืนแบบ number one จริง
ว่าว่า ว่าจะเป็นแบบไหนออกมาบ้างอ่ะเพราะนี่นี่ขนาดปล่อยออกมาสองเพลงแล้วแบบว้าว
ครับ
ๆดีทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นคนีละสไตล์กันด้วยนะเหมือนแบบมาใน
ด
way ใหม่เนาะ
เชี่ยชอบเพลงนี้เลย
ดีดีดี
อยู่ใน list กูเลย Shut Down เนี่ยแม่ง
โอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้
โอเค ครับผมโอ้โหไปติดตามชมเนาะ
อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจว่ะ
ใครผมว่าแฟนคลับแบล็คพิงค์เนี่ยโอ้โหเทอะ
เออ ไม่ว่าใครจะเมนใครก็ก็ตายอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่แฟนคลับแบล็คพิงค์มาฟังเหอะคนชอบเพลงอะมาเหอะ
เออ
ตอนเราแค่คิดนะถ้าแบบอยู่บนรถแล้วเปิดเพลงนี้ฟังตอนขับรถน่าจะแบบน่าจะแบบดีอ่ะ
เออ
โอ้ถ้าเจอใน
ขับแบบเออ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 
อืมอืมอืม
เอ้ยเอ้ยไม่ได้
เออเออเออ
อืม ก็เดี๋ยวเจอกัน
เหลือเหลือ
จากข้างในแบบโบกเลยจ้า
นะครับ
หนุ่มหนุ่มทำอะไรหนุ่ม
อ่าเป่าหน่อยครับ
เออ
ขับอย่างนี้
นะครับผม
นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรา
ครับผม
Brothers ครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดพวกเรากลับขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
นะครับผมวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปั๊บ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 
ชอบเสียงไวโอลิน